องค์การบริหารส่วนตำบลสุมเส้าของเราก็
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมพาท่านมาดูบรรยากาศงานทอดกฐินสามัคคี
นี้ 2,000 บาท
ที่วัดสัทธศีลอัมพวัน บ้านหนองผือน้อยหมู่ที่ 8 นะครับ เทศบาลตำบลสูงเส้า อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ เจ้าภาพหลักๆก็คือคุณยายละไมคุณฟอง พร้อมกับลูกหลานคืออาจารย์จำนง กับคุณหญิงฤดีพิมลเอกอักษรนะครับ จากอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย คุณณัฐดนัย กับคุณณัชชาทีพสว่างจากอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ลูกหลานจากอำเภอภูเรือจังหวัดเลย รวมทั้ง ชาวบ้านหนองผือน้อยหมู่ที่ 8 แห่งนี้นะครับ ตลอดจนพุทธศาสนิกชน จากจังหวัดต่างๆ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีในครั้งนี้ครับ บรรยากาศในช่วงเช้าก็มีการตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล ตามธรรมเนียมประเพณี มีญาติโยมมีพี่น้องชาวบ้านหนองผือน้อยหมู่ 8 บ้านสูงเส้ามาร่วมบริจาค เพื่อถวายผ้าไตรจีวร ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการทอดกฐินครับ ภายในงานก็มีโรงทานจากหลายที่ครับมาร่วมทำบุญด้วยกัน
สำคัญเนี่ยเอาอธิษฐานดีๆใส่ลงในตู้เลยนี่หยิบเอาผ้าอีเนี่ย สาธุสาธุให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อเนาะนี่แหละบุญเป็นสิ่งสำคัญ
เจ้าหน้าที่เรานะครับ
นะไม่ได้นั่นแล้ว
ช่วย น้ำนะครับน้ำยกน้ำอะไรเข้ามา
มา ตอนนี้ก็
เนาะอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลเลยนะครับนะเราช่วยกัน
40 ชุดแล้วนะครับตอนนี้ ฉะนั้นแล้ว โยมเฮาเด้ออย่าครับสาธุสาธุอ้าวเข้ามาเลยคุณโยมเข้ามามันมีแค่นี้จริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีที่บริการญาติโยมพี่น้องเราเอามาเลยคุณโยมมาเลยมาเลยครับนะเอาปัจจัยมาให้โยมแลกด้วยครับตอนนี้จะแลกแบงค์อะไรเอ่ยอ่ะ แบงค์บุญเราจะ ไม่ต้องอายทำบุญเพื่อนพี่แม่เฮา แลกบ่แม่แลกอีกบ่เอาแลกอีกก็อยากให้ญาติให้โยม ได้มีโอกาส เป็นเจ้าการใส่ตู้เลยคุณโยมใส่ตู้เลยเนาะ ใส่ตู้แล้วอธิษฐานดีๆเอาเด้อผู้ข้าได้นิพาพรธาตุดีคุณโยมแก้วสร้างความกลางแน่นพร้อมคณะญาติธรรมอันนี้เพิ่นเป็นคนบ้านเฮาแต่ว่าเพิ่นก็มาจากโอ้นอำเภอสร้างค่อมพุ่นเนาะเพิ่นมาเฮ็ดบุญตลอดได้โยมแม่คู่เฮานะพาคณะญาติธรรมมาตลอดนะโมทนาบุญเด้อคุณโยมทุกคนทุกท่านเลยนะตอนนี้คณะลงทานเฮากับกำลังแจกท่านพี่น้องเฮาอยู่ ก็มี
น้ำใส่เจี๊ยบแซ่บๆเลยล่ะ
จะเอาอันนั้นมาเปิดเอานี้เพิ่นใส่
ไป แต่เอาขนม เพิ่นกันเว้าดิเมื่อคืนนี่
ผ้าไปไว้ก่อนดิถ้ามันหมดแล้วหมดเลยนะคุณโยมเนี่ยนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสุขเศร้าของเราก็คือตรงนี้ 2,000 บาทโมทนาสาธุคณะกรรมการของ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะนี่ค่ะจิ้มค่ะลวกจิ้มหัวหมูค่ะ
มาเนาะ มาจากทาง การเล่น โอ้คณะญาติธรรม เรานะใช้เสียงประชาสัมพันธ์เลยใครมาช้าผ้าหมดเลยหมดเลยนะครับมีประมาณ5บูชาผ้าเพราะว่าตอนแก่เนี่ยคุณโยม เรามาอยู่พระอาจารย์ก็ได้รับตอนนี้มีโยมมาอยู่ด้วยเลยนะ อาจารย์ไม่ได้เข้านะครับเนาะแต่จากนั้นมีผ้าอยู่ น้องโยมพีโยมน้องศรัทธาญาติโยม
และก็ญาติโยมทางวัดสัทธศีลอัมพวันบ้านหนองคูน้อยได้ทำบุญกฐินวัดมา ขอบุญกุศลนั้นจงขอบุญกุศลนั้นจงรวมเป็น ดี ว่าจะได้ใน
จากหลายๆสถานที่
ที่บริเวณชั้นบนของศาลาการเปรียญ
มาหวังมาถึงแล้ว
วัดสัทธศีลอัมพวัน
จะกินนะครับตอนนี้ที่กองอำนวยการของเรา
ก็เป็นที่รวบรวม บริวารกฐิน
ก็มีผ้าให้โยมได้
ที่นำมาถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับในงานทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ครับ
ร่วมบุญบูชาตามกำลังศรัทธา ก็ได้ไว้ให้เนาะเพื่อที่จะให้พี่น้องเข้าได้มีโอกาสได้ทำบุญตรงนี้รับกันอีก
โดยเฉพาะศาลาการเปรียญบริเวณชั้นบนที่เป็นที่รวบรวม เครื่องกฐิน หรือบริวารกฐินนี่ครับ
ละเล็กละน้อยที่เปอร์เซ็นต์
การก่อสร้างก็ได้ประมาณ
นะบอกไปแล้วเนาะ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ
10% อ่านเป็นโมทนาสาธุตัวเนาะเอาโมทนาสาธุเด้อใครเขียนไปนี่มาให้อาจารย์อ่านเขียนของเราเนี่ยเป็นมารับการของญาติธรรมโอ้ยสาธุสาธุผู้ใจบุญทุกคนทุกท่านบริบูรณ์เนี่ยแต่จบแบบสวยงามคนว่า มือนี้ปีนี้ เฮาเนี่ย ผู้เจ้าว่างก็ดีนะ ผู้ใหญ่เฮาก็ดีนะผมพาเห็นว่าก็เดินทางไปก็ได้ฉะนั้นแล้วเนาะ เฮาเป็นชาวพุทธ ผู้ที่จะบอกด้วยการของเรา เนาะมาเอาผ้า มาเอาผ้าไว้ เนาะ ก็ที่จริงแล้วกฐินนี่ก็เป็นว่าจะเป็นทางจังหวัดเลยก็ดีทางจังหวัดปทุมก็ดีใจเป็นหนึ่งเดียวตรงกันวันนี้ เดินทางมาทางวัดของเราเนาะ วัดสังฆสา
มีพระพุทธรูปหลายองค์ครับหล่อได้สวยงามครับ
โอ้สาธุสาธุกับขอบคุณใจที่เรามาร่วมคิดเสียความดีแล้วมาซอยสร้างศาลาเฮ็ดได้มันว่า เนี่ยบุญกุศลเนาะ บุญกุศลเนี่ยไม่ได้จำน้ำหนาขนมจ
และมีพระไพรีพินาศ
ีนเนาะ
ที่คุณณัฐดนัยทีพสว่างกับคุณณัชชาทีพสว่าง
โอ้ เนาะทางโยม ยุพาพินนะคุณโยมนัตมนนะพร้อมครอบครัวที่มันจะมาแจก
ได้สร้างถวายครับ และนี่คือบรรยากาศ ในงาน
โอ
ทอดกฐินสามัคคีที่วัดสัทธศีลอัมพวัน
้ยินเสียงดนตรีจิตใจมันเกิดแรงใจมันเสื่อมแซ่บแล้วไปธรรมดา
บ้านหนองผือน้อยหมู่ที่ 8 เทศบาลตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
นี่ผมเป็นหนังเนาะพี่น้องเนาะ บุญแล้วบุญเหลียโอ้
วันอาทิตย์ที่
บุญบุญเสื่อม
19 พฤศจิกายน
ขณะที่เราเช็คเสียงให้ดีๆเลยครับ
2566 ครับ